คุณมีเวลา 5 วินาทีสำหรับแต่ละรูป เริ่มกันเลย คุณนึกถึงอะไรเมื่อเห็นภาพนี้ ถ้าคุณสังเกตเห็นเสือตัวใหญ่ตัวหนึ่งก่อน แสดงว่าคุณมีความสุขกับชีวิตตอนนี้ และตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม คุณชอบงานของคุณและมีเพื่อนที่ดี และครอบครัวที่รัก คุณไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร และแค่สนุกไปกับทุกวัน ถ้าคุณเห็นทิวทัศน์ที่มีต้นไม้ก่อนเห็นเสือ แสดงว่าคุณมีปัญหาบางอย่างในอดีตที่คุณได้แก้ไขไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณระมัดระวังในทุกสิ่ง และไม่ปล่อยให้ตัวเองใช้ชีวิตอย่างไร้กังวล แล้วรูปนี้ล่ะ หากคุณเห็นภูมิประเทศสีทองสวยงามพร้อมน้ำตก คุณอาจรู้สึกเบื่อเล็กน้อยในตอนนี้ ดูเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อยดี แต่คุณยังขาดอารมณ์สดใสและการผจญภัย เริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นทำอาหารมื้อใหม่ หรือซื้อเสื้อผ้าที่คุณไม่เคยใส่มาก่อน หากคุณเห็นหญิงสาวก่อน ดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะหนักใจเล็กน้อย คุณกำลังพยายามก้าวล้ำหน้าคนอื่นในที่ทำงาน งานอดิเรก และชีวิตส่วนตัวของคุณ ไม่เป็นไรหรอกถ้าจะหยุดพัก และใช้ชีวิตตามจังหวะของคุณเองบ้างบางครั้ง ถ้าสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ในภูมิประเทศดึงดูดสายตาคุณ คุณค่อนข้างมีความสุขกับทุกอย่างในชีวิต แต่คุณมักใจลอย คุณมักจะคิดถึงตัวเองในสถานการณ์การใช้ชีวิตต่างๆ ซึ่งอาจจะดีกว่าเดิม ลองทำสิ่งที่คุณใฝ่ฝันมานานแล้วสิ ต่อกันเลย มันดูเป็นอะไรสำหรับคุณ ถ้ามันเป็นกีตาร์แน่ๆ คุณเป็นคนที่ชอบหัวเราะ พลังบวกของคุณแพร่กระจายไปยังผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย นั่นเป็นเหตุผลที่คุณมักเป็นจุดสนใจ คุณเข้ากับคนใหม่ๆได้ง่าย แล้วก็มีเพื่อนมากมาย หากคุณมั่นใจว่ามันเป็นทิวทัศน์ที่มีต้นไม้และเงาสะท้อนในน้ำแสดงว่าคุณรู้สึกระแวดระวังในการปล่อยให้คนใหม่ๆเข้ามาใกล้คุณมากเกินไป คุณอาจดูเป็นคนสงวนตัวในตอนแรก แต่เมื่อคุณยอมรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณจะสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้น และจะไม่มีวันทำให้พวกเขาผิดหวัง แล้วรูปนี้ล่ะ คนที่เห็นปลาตาสีเหลืองตัวใหญ่เคารพกฎและรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องแหกกฎ คุณต้องการหลีกเลี่ยงปัญหา เพราะงั้นคุณจะไม่พยายามทำอะไรที่แปลกใหม่ คุณทำตามคนส่วนใหญ่ และถ้ามีอะไรผิดพลาด คุณก็โล่งใจที่มีคนอื่นร่วมแชร์ความผิดด้วย หากคุณเป็นหนึ่งในคนที่เห็นเรือลำใหญ่ในภาพนี้ คุณจะไม่มีวันทำตามคนอื่น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องถูกก็ตาม คุณเป็นคนดื้อรั้น และคุณเชื่อว่ากฎมีไว้เพื่อแหก คุณชอบเสี่ยงดวงและก็มักจะชนะด้วย ต่อไป นี่ดูธรรมดาสำหรับคุณ หรือคุณเห็นสองความหมาย คนที่เห็นฝูงแกะและหมาป่า ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างง่ายดาย คุณยอมรับความจริงที่ว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป และมองโลกในแง่ดีเสมอเพื่อค้นหาด้านบวกในทุกสิ่ง สิ่งนี้ช่วยให้คุณก้าวต่อไปและเก็บพลังงานไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญกว่าความกังวล คนที่เห็นหมาป่าตัวใหญ่และหมาป่าตัวเล็ก รู้สึกไม่สบายใจเมื่อผู้คน สถานที่และสถานการณ์ต่างๆ เปลี่ยนไป คุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง มันทำให้คุณสับสน แม้ว่าสิ่งต่างๆ จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณก็มักจะปล่อยมันไว้อย่างนั้น เพราะว่าคุณคุ้นเคย บางครั้งคุณก็ต้องปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามวิถีของมันเอง ซึ่งจะช่วยให้คุณขจัดความกังวลได้มาก แล้วรูปนี้ล่ะ หากคุณเห็นหมีขั้วโลก แสดงว่าคุณเป็นคนอารมณ์มั่นคง คุณรู้ว่าคุณวางแผนทุกอย่างในชีวิตไม่ได้ คุณจึงยอมรับความประหลาดใจและหาความสุขจากมัน คุณรู้ว่าคุณสร้างความทรงจำที่สนุกสนานไม่ได้ หากคุณอยู่บนเส้นทางที่ราบเรียบ หากคุณเห็นมือในภาพนี้อย่างชัดเจน แสดงว่าคุณชอบที่จะวางแผนทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณทนไม่ได้เมื่อมีบางอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง คุณมักจะนึกถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก่อนที่จะตัดสินใจแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เช่น จะซื้ออะไรเป็นอาหารค่ำ พยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น คุณอาจจะชอบก็ได้ ยกระดับขึ้นมาหนึ่งระดับ คุณเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่ในนี้ไหม หากภาพนี้ดูเหมือนทะเลสาบและหงส์สำหรับคุณ แสดงว่าคุณยึดถือความจริงและอารมณ์ดี คุณไม่ได้คาดหวังอะไรมากเกินไปจากอะไรหรือใคร คุณใจดี ใจกว้าง ทั้งยังเข้าอกเข้าใจและยอมรับพฤติกรรมอะไรก็ตามได้ มันช่วยให้คุณป้องกันตัวเองจากความผิดหวัง หากคุณเห็นวงดนตรีกำลังเล่นอยู่บนภูเขา แสดงว่าคุณชอบอยู่ในโลกแห่งความฝันของตัวเองมากกว่าความเป็นจริง คุณมีวิสัยทัศน์ว่าสิ่งต่างๆควรจะเป็นยังไง แล้วก็รู้สึกเศร้าเมื่อคนอื่นไม่กล้า ใจดี และเอาใจใส่อย่างที่คุณคาดหวัง ลองลดความคาดหวังของคุณที่มีต่อผู้อื่นลงบ้าง แล้วรูปนี้ล่ะ ถ้าสิ่งแรกที่คุณเห็นคือแจกัน คุณไม่ชอบเป็นจุดเด่น คุณเป็นคนที่มีความสามารถและสร้างสรรค์ แต่คุณขี้อายแล้วก็ไม่ชอบเวลาที่คนอื่นจ้องมองคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณชอบแสดงออกผ่านการเขียน การวาดภาพ หรืองานศิลปะ ซึ่งไม่ได้ทำให้คุณเป็นจุดเด่นโดยตรง หากคุณเห็นใบหน้าสองหน้าอย่างชัดเจน แสดงว่าคุณชอบเป็นจุดสนใจมาก จนทำตัวโอเวอร์เกินเหตุ คุณมักจะเล่นมุกตลก หรือว่าเริ่มร้องเพลงเมื่อคุณไปซื้อของ คุณมีพลังงานเหลือเฟือ และวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยมันออกมาทั้งหมดก็คือการขึ้นเวที และทำให้ทุกคนมองมาที่คุณ ภาพนี้ดูค่อนข้างแอบสแตรกคุณคิดว่ายังไง คนที่แน่ใจว่าเป็นชายชรานั้นเก่งเรื่องการประหยัดเงิน คุณวางแผนการใช้จ่ายและจะไม่ซื้อสิ่งที่คุณไม่ได้วางแผนไว้ คุณรู้ลำดับความสำคัญของคุณดี และคุณไม่ได้รู้สึกเหมือนขาดอะไรไป การออมทำให้คุณมีความสุข คนที่เห็นม้าในภาพนี้พยายามใช้เงินในงบประมาณ แต่ก็ไม่ได้ผลเสมอไป คุณอาจจะเก็บเงินไว้ซื้อรถใหม่สัก 2-3 เดือน แล้วก็ใช้เงินทั้งหมดนั้นไปกับรองเท้าในฝันของคุณ สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือมันทำให้คุณมีความสุข เพราะงั้นอย่ากังวลกับมันมากเกินไป ไปต่อกัน คุณเห็นอะไรในรูปนี้บ้าง หากคุณเห็นหน้าชายชราก่อน คุณเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตได้ หากคุณทุ่มเทอย่างเต็มที่ คุณอดทนและเด็ดเดี่ยว คุณตั้งเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายทีละอย่างระหว่างทางไปสู่ความฝันของคุณ คุณชอบเรียกมันว่าแผนมากกว่าความฝัน หากคุณเห็นคนขี่ม้า แม่น้ำ และร่างบนพื้นดิน คุณเชื่อในพรหมลิขิต คุณคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างเป็นอย่างที่มันควรจะเป็น คุณไม่ได้เกียจคร้านหรืออะไรหรอก แต่คุณแน่ใจว่าบางครั้งความสำเร็จก็เป็นเรื่องของโชค เมื่อคุณเลือกไม่ได้ คุณก็จะรอ และปล่อยให้ปัญหามันคลี่คลายไปเอง ต่อไปเลยนะ อันนี้ดูหนาวมาก คุณเห็นอะไรในนี้ หากคุณเห็นภูเขาหิมะ ความสะดวกสบายคือสิ่งสำคัญอันดับแรกของคุณ บ้านของคุณมีความสำคัญกับคุณมาก และคุณไม่ชอบย้ายไปไหน คุณจดจ่อกับอะไรหรือว่าทำอะไรให้เสร็จลุล่วงไม่ได้ คุณพร้อมที่จะใช้จ่ายเงินและทุ่มเทความพยายามไปกับพื้นที่ของคุณ ในกรณีที่คุณเห็นหน้าใหญ่ๆก่อน ไม่ใช่หน้าฉันนะ คุณต้องการลงทุนในความทรงจำและอารมณ์ คุณจะเลือกนอนหลับใต้แสงดาวตราบเท่าที่มันทำให้คุณได้ไปยังที่ใหม่กับคนที่คุณรัก คุณไม่ซื้อของมากเกินไป เพราะมันจะทำให้การย้ายยุ่งยาก สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อยู่ในกระเป๋าเป้แค่ใบเดียว และคุณก็มีความสุขที่เป็นแบบนั้น คุณนึกถึงอะไรเมื่อเห็นภาพนี้ ถ้ามันเป็นม้าลายสำหรับคุณ คุณชอบเซอร์ไพรส์คนที่คุณรัก คุณชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ และคุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้ครอบครัวและเพื่อนๆของคุณมีความสุข ความสุขของพวกเขาคือการตอบรับที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ถ้าคุณเห็นต้นไม้ก็ดูเหมือนว่าคุณชอบเป็นผู้รับของขวัญมากกว่าเป็นผู้ให้ คุณไม่เคยแสดงออก แม้ว่าคุณจะไม่ชอบของขวัญที่คุณได้รับ และมักทำให้คนอื่นรู้สึกเหมือนว่าพวกเขารู้จักคุณดี และคุณก็ชอบของขวัญนนั้น เพราะงั้นคุณก็ทำเรื่องดีๆในแบบของคุณเองอยู่